เบแฮร์แชมพู
ช่วงสุดท้ายในรายการไทยนิยมของเราวันนี้เราอยู่กับคุณ RanTakahashi ครับเราอยู่กับคุณหน่องและคุณกิฟต์นะครับพร้อมกับล่ามของเราคุณใหม่นะครับเอ่ออย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าคุณ RanTakahashi มีการแข่งขันแล้วก็ในวันจันทร์ที่ สิบหก ที่ผ่านมามีงานแฟนมิทติ้งคือคนรักคุณรันเยอะ แปลกใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้มีนักวอลเลย์บอลที่มีงานแฟนมิทติ้งของตัวเองนะครับจริงๆเคยเคยเห็นมาก่อนไหมครับคุณกิฟต์หน่อง
ก็คือจริงๆ อย่างกิฟหน่องก็จะมีแฟนมีตเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบทำเป็นทางการออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีในลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของเราแล้วก็มีจัดแฟนมีตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่าอันนี้เขา
เป็นแฟนมีตที่อยู่ในประเทศไทย
ใช่ใช่
แต่นี่เป็นนักกีฬา
นอกประเทศใช่ค่ะ
ต่างประเทศมามีแฟนมีตในเมืองไทย
ใช่ค่ะ
สำหรับส่วนตัวผมที่จัดคอนเสิร์ตมาเยอะๆอันนี้สำหรับผมเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นครั้งแรก
ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่เราจะเห็นในกีฬาฟุตบอลอะไรเงี้ยหรือกีฬาที่ที่เป็นเป็นที่ชื่นชอบของทั่วทั่วโลกอะไรเงี้ยค่ะสำหรับวอลเลย์บอลก็น้อยมากๆล่ะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่นักกีฬาวอลเลย์บอลก็จะมีความแบบส่วนตัวจะไม่ค่อยอยากจะมาจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะแต่เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ที่แบบมีการจัดแบบนี้แล้วก็น้องก็น้องรันเองก็
ครับ
พร้อมที่จะมาเจอแฟนๆแล้วก็ให้เวลากับแฟนๆทั้งที่ตัวเองก็ต้องบริหารจัดการในการซ้อมด้วยก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่เริ่มมีครั้งแรกอะไรเงี้ย
ครับ โดยเฉพาะกับนักกีฬาวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับอยากถามคุณรันครับว่าผมเห็นคิวคุณรันตั้งแต่เดินทางมาประเทศไทยนะครับมาถึงตอนนี้คุณรันแทบไม่ได้พักเลยคุณรันเหนื่อยไหมครับ
はい、ファンミーティング終わった後にすぐ日本に帰ります。
ซึ่งแทบจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยนะครับเคยมีมาเมืองไทยได้ไปเที่ยวเมืองไทยจริงๆจังๆแล้วหรือยังครับ
その高校生に来た時に、高校生の時に来た時に少しだけ、えっと、観光はしました。象に乗ったりとか。
เขาจะมีโครงการนะคะอยู่ที่ของศูนย์พัฒนากีฬาของของสมาคมวอลเลย์บอลนะคะเขาก็จะมีเหมือนทีมจากต่างประเทศมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไทยค่ะแล้วก็หลังจากฝึกซ้อมเสร็จนะคะก็จะมีวันว่างที่พาไปขี่ช้างเที่ยวตลาดน้ำช้อปปิ้งของฝากของที่ระลึกบ้างเงี้ย น้องเคยมาตอนเด็กๆตอนที่เป็นทีมมัธยม
ถ้าพูดถึงประเทศไทยนอกจากช้างแล้วชอบอะไรอีกครับ
えっと、えー、高校生に来た時にトムヤムクンをあのー、あの時はすごく辛くて、であのパクチーが入っていて、あ、あの食べることがその時できなかったんですけど、でも昨日久しぶりにあのパあのトムヤムクンを食べて、あのトムヤムクンが好きになりました。
แล้วถ้ามาเที่ยวเมืองไทยคุณคุณรันอยากไปเที่ยวแบบไหนครับภูเขาทะเลหรือว่าอยากไปจังหวัดไหนพิเศษ
行ってみたいのはプーケット。
อยากลองไปภูเก็ต
ถ้าพูดถึงภูเก็ตมีอะไรที่น่าสนใจครับคุณกิ๊ฟคุณหน่อย
ทะเลค่ะ
อืมทะเลมีหาดเยอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือจริงๆเราเราจะเป็น เวลาเราเล่นอาชีพต่างประเทศนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะจดจำภูเก็ตมาก
เพื่อนจะตามมาตลอด
แล้วก็จะให้เราเนี่ยพอแข่งจบปุ๊บเขาจะบินตามมาแล้วเราก็พาไปเที่ยวตลอด
คุณรันได้เจอตำนานนักกีฬาของเรามีอะไรอยากจะถามทั้งคู่ไหมครับ
本当はタイのおすすめをあの聞きたいなと思ったんですけど、今いろいろ <laughs> 教えてもらったので、でもな、なんでこのタイの昨日も試合をやらせていただいたんですけど、やっぱりタイの方々のバレーボールに対するすごいこう熱量というか、すごいこう試合をやってても歓声がすごかったり、応援団の人たちがすごく熱かったり、なんでそれだけこうバレーボールがタイで人気なのかっていうのを知りたいです。
ก็ ต้องบอกว่าพูดแล้วก็จะเหมือนอวยตัวเองเนาะ
ครับ
ก็จริง
แต่จริงๆเป็นเป็นความนิยมที่เริ่มต้นจากยุคคุณกิ๊ฟคุณหน่องจริงๆนะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆอาจจะเริ่มต้นจากวอลเลย์บอลเราอะทีมของไทยอะค่ะแต่ก่อนเนี่ยเราสู้ใครไม่ได้เลยก็คือไปแข่งกับใครก็แพ้ตลอดไม่ได้เป็นทีมที่เป็นที่รู้จักแต่หลังจากที่ ทีมชาติไทยของเราอะเริ่มเป็นที่รู้จักหรือเอาชนะคว้าแชมป์เอเชียได้เนี่ยมันเลยกลายเป็นการแบบทำให้เหมือนปลุกกระแสในไทยว่าเอ้ยวอลเลย์บอลของไทยเนี่ยเราสู้ต่างชาติได้นะก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยหันกลับมาเชียร์แล้วก็มา support วอลเลย์บอลมากขึ้นและหลังจากที่ติดตามดูแข่งขันแล้วเนี่ย เขาก็จะได้เห็นว่าอ๋อมีทีมญี่ปุ่นด้วยมีทีมเกาหลีใต้ด้วยมีทีมจีนด้วยทีมอื่นๆด้วยคนไทยก็เริ่ม support แล้วก็เชียร์ทีมอื่นๆในโซนเอเชียด้วยเหมือนกันเพราะว่าสไตล์การเล่นแล้วก็ความยิ้มแย้มแจ่มใสความ การวิธีการเล่นเนี่ยคล้ายๆกันด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่คนไทยก็จะอยากจะ support เอเชียด้วยกันกับเราและโดยเฉพาะญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นทีมที่ที่มีวัฒนธรรมการเล่นน่ารัก คล้ายๆคนไทยอะไรเงี้ยคนไทยก็เลย ชอบที่จะเชียร์แล้วก็ นิสัยคนไทยอะค่ะเวลาทำอะไรเนี่ยเราเต็มที่ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นการเชียร์กีฬาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ
ครับผมมีคำถามสุดท้ายว่าความฝันในอนาคตของคุณรันนะครับไม่ทราบคุณรันมีความฝันในอนาคตของตัวเองยังไงบ้างครับ
えっとまあ、僕は本当に今までにいなかったバレーボール選手、スポーツ選手になっていきたいなっていう夢があって、まあ、それは今日本ではバレーボールは少しずつ人気も上がってきてるんですけど、でももっともっとこうバレーボールを人気にしていって、やっぱりバレーボールやりたいっていう子どもたちがやっぱり増えるっていうのがあのすごく僕はこう目標としているので、まあ、だからこそ自分自身がバレーボールの面白さを伝えられたり、バレーボールっていうスポーツをこう夢のあるスポーツに変えていくっていうのが目標なので、でもそれはこう日本だけじゃなくて、やっぱりこう世界ですごく僕もそうですけど、日本のバレーボールを応援してくれる方々も、まあ、特にタイでもそうですけどいっぱい、えー、いてくれるので、そういった方々にも、えーまあ、こうやってファンミーティングであったり、あのー、世界もう日本だけじゃなくて世界を見てあのトップ選手、バレーボール選手になっていきたいなと思ってます。
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าคุณ RanTakahashi มาคราวนี้มีแฟนมิทติ้งเป็นของตัวเองที่ใช้ชื่อว่าโฮมรัน ผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทยของคุณ RanTakahashi ที่ Search Studio ครับ
อบอุ่นมากเลยค่ะ ชอบมากๆ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะอบอุ่นขนาดนี้ แล้วก็มีพี่ลุยเข้ามาด้วยคือแบบประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมากค่ะอยากมาอีกอยากมาเจออีก ใช่
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ โชคดี แล้วก็เป็นรอยยิ้ม แล้วก็เป็นกำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจเสมอ แล้วก็ยินดีมากๆที่มาไทยนะคะ ขอให้มาไทยอีกค่ะ
เห็นได้ชัดว่าคนไทยรักคุณรันมาก ๆ เลย จากแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาคุณรันอยากจะพูดอะไรให้กับแฟน ๆ ชาวไทยทุกคนครับ
そうですね。タイのファンが結構高橋さんのことが大好きだと思いますので、ファンへのメッセージがありますか？
えー、まずは皆さんいつも応援ありがとうございます。えー、今回、えー、タイで試合できたこともそうですし、このようにテレビに出演させていただくことも、えー、非常に、えー、嬉しく思っています。えー、これからもタイの皆さんにも、えー、自分自身の成長した姿であったり、面白いバレーボールを、えー、見せていきたいなと思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。
ขอบคุณคุณ RanTakahashi มาก ๆ เลยครับ และผมอยากจะบอกว่าทางรายการของเราได้เตรียมที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายทอมือ เป็นย้อมสีคลั่งจากจังหวัดลำปางนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเห็นความสวยงามของผ้าทอมือนะครับ ซึ่งแต่งกระดุมด้วยเซรามิก คือลำปางเขาดังเรื่องเซรามิกนะครับ จากร้านอารีเซรามิกนะครับ เย็บโดยฟ้าไทยผ้าไทยนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการไทยนิยมของเราทางช่อง สาม วันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถชมได้เพิ่มเติมนะครับ ในเพจของไทยนิยมทีวีของเราด้วย วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งหมด และล่ามของเราในวันนี้ด้วย ขอบคุณคุณผู้ชมและผู้สนับสนุนรายการของเราทุกท่าน วันนี้ไทยนิยมลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้า วันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ สวัสดีครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการเดินทางของไทยนิยมของเรามาถึงวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นเทปสำคัญอีกเทปหนึ่งที่เราจะอยู่ร่วมกันทั้งหมดสำหรับผู้ดำเนินรายการของรายการไทยนิยมครับ
ได้ความรู้ต่างๆนานาจากอาจารย์โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องร้องขอ น้องแชมป์บอกว่าไปไหว้พระกับคุณแม่นี่นั่นนู่นมูใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเป็นคนไม่ค่อยมูเท่าไหร่ฮะพี่อาร์มผมไม่ค่อยมูหรอก
ครับ อือหื
โอ้โห
อ
ไม่ว่าจะทำสวดปฏิโมกข์อะไรต่างๆเราจะทำในโบสถ์หมดดังนั้นเนี่ยพระเนี่ยเวลาสวดมนต์ต่างๆเนี่ยบาลีต่างๆเนี่ยก็จะล่องลอยอยู่ในโบสถ์หมดมันก็จะซึมอยู่ตามพื้นผนังต่างๆงั้นเวลาเรากราบเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีดีมากยิ่งขึ้นก็คือเอาหน้าผากชิดเราก็จะได้รับพลังนั้นขึ้นมาสู่เรา
อันนี้ผมได้ทานไปแล้วเมื่อเช้าครับพี่อาม
มันเป็นอะไรครับ
เป็นข้าวเหนียวข้างในเป็นไก่ทอดครับ เราสามารถแกะแกะทานได้เลยแบบนี้ครับพี่อาม
อ๋อ ฮะ
นี่